ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนามเสขิยวัตร ธัมมเทสนาปฏิสังยุต สิกขาบทที่สี่ ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้บัญญัติเอา ไว้ว่า ภิกษุพึงทำความศึกษาว่า เราจักไม่แสดงธรรมต่อคนที่มี อาวุธในมือ ต้นบัญญัติก็มีว่า มีพระภิกษุไปแสดงธรรม ต่อคนที่มีอาวุธ ถืออยู่ในมือ ภิกษุที่ แสดงธรรมแก่คนที่มีอาวุธในมือ พระพุทธเจ้า บัญญัติว่าต้องอาบัติทุกกฎ เรื่องราวที่พระภิกษุ ไปแสดงธรรมต่อคนที่มีอาวุธในมือ มีคนเล่าลือมีคนกล่าวขานกันมากๆ ถึงความไม่เหมาะสมต่อการแสดงธรรม เรื่องราวเหล่านี้ก็ทราบถึงพระการของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็ตรัสประชุมสงฆ์ และพระองค์ก็ บัญญัติเป็นสิกขาบทว่า ภิกษุ พึงทำความศึกษาว่าเราจะไม่แสดงธรรม ต่อคนที่มี อาวุธในมือ ในคำว่าอาวุธเนี่ย ก็จะหมายถึงอาวุธทุกชนิด ที่สามารถใช้ประหัตประหารได้ เช่น ปืน ธนู หน้าไม้ หรือของอื่นใดก็ตามที่ ที่ใช้ เป็น สิ่งที่เบียดเบียนคนอื่นได้ ถือแล้วน่ากลัว ก็เรียกว่าอาวุธ ในการแสดงธรรมต่อคนที่ถืออาวุธอยู่เนี่ย มันก็ต้องระวังว่า ไม่รู้ว่าเขาจะทำร้ายคนฟังธรรมหรือเปล่า หรือว่าเขาจะทำร้ายพระที่แสดงธรรมหรือเปล่า ตัวอย่างในสมัยปัจจุบันก็มีมากมายที่คนมีอาวุธปืน แล้วไปไล่กราดยิงคนอื่น แล้วก็ไม่รู้ว่าคนฟังธรรมจะคลุ้มคลั่งมาเมื่อไหร่ ในการที่พระพุทธเจ้าได้ บัญญัติเอาไว้ให้พระภิกษุ ไม่ให้ไปแสดงธรรมต่อคนที่มีอาวุธในมือก็เพื่อที่จะป้องกันเอาไว้ก่อน เรื่องราวเหล่านี้ก็มีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลแล้ว ก็ป้องปรามไว้ก่อน ฉะนั้นปัจจุบันนี้ ก็ยังถือตามนั้น แต่ถ้า พระภิกษุไม่รู้วินัยไปแสดงธรรมต่อคนที่มีอาวุธในมือ ลักษณะอย่างนั้นก็คือ ปรับเป็นอาบัติทุกกฎ นี่เป็นสิกขาบทที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้บัญญัติเอาไว้เพื่อเป็นธรรมเนียมปฏิบัติอาตมาภาพนำมาเจริญ